วันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ เป็นช่วงมหามงคลที่ผู้คนแห่มากราบขอพรหลวงพ่อนาค แห่งวัดหัวหิน เพื่อฝากดวง ฝากเคราะห์ ทิ้งทุกสิ่งไม่ดีก่อนก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ที่วิหารหลวงพ่อนาค พลังศรัทธาถูกสั่งสมมานานหลายสิบปี ใครนำรายชื่อมาฝากในคืนปีใหม่นี้ ทางวัดจะนำรายชื่อของทุกท่านใส่บาตรรวม แล้วประกอบพิธีสวดมนต์เสริมดวงครั้งใหญ่ พิธีนี้เชื่อกันว่าเป็นพิธีเปิดดวงรับปีใหม่ ที่สืบทอดมานานทุกปี เพื่อให้ทุกคนได้ปัดเคราะห์ภัย เสริมบารมีวาสนา อำนาจ เรียกทรัพย์ โชคลาภ การเงิน เปิดทางความสำเร็จ ทั้งการงานและการเรียน เสริมความมั่นคง ร่มเย็นให้ครอบครัว ถือเป็นพิธีที่ช่วยปล่อยของเก่า รับโชคใหม่ ตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต แล้วดึงพลังมงคลเข้ามาแทนที่ หลายคนทำแล้วชีวิตเปลี่ยนแบบเห็นผล งานเดินเงินมา ความติดขัดคลี่คลายภายใน เจ็ด วัน ปีใหม่มีแค่ครั้งเดียว อย่าปล่อยให้ปีหน้าซ้ำแบบปีนี้ ใครอยากเปิดดวงเปิดทางชีวิต ฝากชื่อฝากดวงไว้กับหลวงพ่อนาคได้เลยนะครับ ทางทีมงานบ้านโคตรรวย จะนำรายชื่อของทุกท่าน ส่งเข้าวิหาร และร่วมพิธีใส่บาตรรวมในคืนปีใหม่ให้ทุกท่าน สาธุด้วยกันครับ อนุโมทนาสาธุครับ